สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้สำหรับโรงเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับครูจะมาสอนเรื่องสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับการเขียน สมการกำลังสองตัวแปรเดียวอยู่ในรูปทั่วไปนี่คือรูปทั่วไปของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับจะเขียนอยู่ในรูปของ ax ยกกำลังสอง บวก bx บวก c เท่ากับศูนย์นะครับโดยที่ a b c เป็นค่าคงตัวนะครับ และ a เนี่ยไม่เท่ากับศูนย์ a b c เนี่ยเป็นค่าคงตัวนะครับ นี่คือรูปทั่วไปนะรูปทั่วไป ง่ายๆเลยนะครับสำหรับตัวอย่างบอกว่าจงเขียนสมการต่อไปนี้มีสองข้อนะให้อยู่ในรูปทั่วไปของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวก็คือเขียนอยู่ในรูปนี้ครับ a คูณด้วย x ยกกำลังสองบวกด้วย b คูณ x บวกด้วย c เท่ากับศูนย์ ตรงนี้ สมการที่เขาให้มาคือ x กำลังสองลบ สิบ x เท่ากับสิบสาม เราก็เพียงแต่ว่าทำให้ฝั่งนี้เป็นศูนย์นะครับและฝั่งนี้ที่อยู่ในรูปของ รูปทั่วไปของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวอ่ะดูเลยนะครับ อันดับแรกตัวนี้ ฝั่งนี้คือสิบสามเราต้องใช้เป็นศูนย์มันมีค่าสิบสามเราก็ต้องเอาลบสิบสามเข้าไปบวกนะครับหรือจะเอาสิบสามเข้าไปลบก็ได้ความหมายเดียวกันนะครับแต่ทีนี้ครูเขียนให้เข้าใจง่ายสุดก็คือมีสิบสามก็นำ บวก นำสิบสามอ๋อขอโทษทีครับนำลบสิบสามเข้าไปบวกนะครับอ่ะก็ได้เป็น x กำลังสองลบ สิบ x บวกด้วย ลบสิบสามเท่ากับ สิบสามบวกด้วยลบสิบสาม มันเป็นสมการนะครับมีเครื่องหมายเท่ากับ เราต้อง เอาเข้าไปบวกทั้งสองข้างนำลบสิบสามมาบวกทั้งสองข้างอ่ะ สิบสามบวกลบสิบสามก็จะได้ ศูนย์ x ยกกำลังสองลบสิบ x บวกลบสิบสามมันก็จะกลายเป็นลบ สิบสาม ได้แล้วครับ รูปทั่วไป ของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวถ้าดูจากสมการตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ x กำลังสองลบ สิบ x ลบ สิบสามเท่ากับศูนย์มี a เท่ากับ a เท่ากับอะไร ตัวแรกคือตัวนี้ครับตัวนี้ก็คือเลขหนึ่งนั่นเอง b b ตัวนี้เป็นค่าคงตัวที่อยู่ข้างหน้า x ก็คือ ลบสิบ และ c คือ ลบสิบสาม ดังนั้น รูปทั่วไป ของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวก็คือ x กำลังสองลบ สิบ x ลบสิบสามเท่ากับศูนย์ ข้อแรกเสร็จต่อไปข้อที่สองครับ อ่าดูข้อที่สอง เช่นเดียวกันดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มีลบห้า เราต้องทำให้ลบห้าหายไปมีติดลบอยู่ก็ไปบวกด้วยห้าทั้งสองข้าง ก็จะได้ สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก x ลบสี่อันนี้เราก็ลอกโจทย์ลงมานะแล้วเราก็เอาห้าเข้าไปบวก บวกทั้งสองข้าง ตัวนี้มันก็จะทำไมกันไปครับ หมดกันไปลบห้าบวกห้าก็เป็นศูนย์ อ่ะฝั่งนี้ ลบสี่บวกห้า ก็จะได้หนึ่งนะครับก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก x บวกหนึ่งตัวนี้นะครับลบสี่บวกห้าได้หนึ่งนะครับฝั่งนี้จะได้ ห้า เอ็กซ์ ต่อไปถามฝั่งที่เป็นศูนย์นะครับ ห้า เอ็กซ์ มันเป็นบวกเราก็เอา ลบ ห้า เอ็กซ์ เข้าไปบวกทั้งสองข้าง ก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก x บวกหนึ่งบวกด้วยลบ ห้า เอ็กซ์ ฝั่งนี้ก็จะได้ ห้า เอ็กซ์ บวกด้วยลบ ห้า เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ บวกลบ ห้า เอ็กซ์ ตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบมีค่าเท่ากันก็หมดกันไป ฝั่งนี้จะได้เป็นศูนย์ ตัวนี้สามารถมาบวกกับตัวนี้เท่านั้นครับ x ตัวเดียวนี่คือ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ บวกกับลบ ห้า เอ็กซ์ ก็จะกลายเป็น อ่าตัวนี้เขียนไว้เหมือนเดิมนะครับไม่สามารถไปบวกกับใครตัวนี้กับตัวนี้ก็จะได้เป็นลบ สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่ง เอาตัวนี้ มารวมกับตัวนี้นะครับ ก็จะได้เป็น สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ได้รูปทั่วไปแล้วมี a เป็น a เท่ากับสี่นะครับ a ค่าของตัว b เท่ากับลบสี่ และ c เท่ากับหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือการเขียนสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะครับให้อยู่รูปทั่วไป ตัวนี้นะตัวนี้ให้ลองทำสองข้อนี้ครับ ลองทำสองข้อนี้นะ เอาไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้